ยินดีต้อนรับลูกหลานชาวอโศก ฉลอง แปดสิบแปด ปีพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ด้วยการเอาตัวมาให้พ่อเห็น บำเพ็ญร่วมกัน ในงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน และงานตลาดอริยะ จัดขึ้นวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หมู่บ้านราชธานีอโศก จังหวัดอุบลราชธานี รีบมานะคะ พ่อครูรออยู่
ตลาดอาริยะปีนี้นะคะ จะเปิดวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้นะคะ เชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเลือกซื้อได้เลยนะคะ มีพืชผักสวนครัว ผลไม้ต่างๆค่ะ มีไม้ยืนต้นให้เราเลือกชมได้ค่ะ ชาวบ้านเราจะชอบปลูกมะม่วงกันค่ะ จะมีหลายสายพันธุ์ให้เราเลือกนะคะ ส้มจี๊ด มะดัน มะยม เงาะ ชมพู่ ไผ่ ทับทิมค่ะขายต่ำกว่าทุนมากเลยนะคะ เชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเลือกกันซื้อเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้กำลังลงเสื่อรองคานนะครับ เป็นสินค้าที่ขายดีอีกสินค้าหนึ่งนะครับ ซึ่งราคาถูกครับ ปกติทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท แต่ขายที่ห้าสิบบาทครับ ตอนนี้ก็มีจิตอาสาครับมาช่วยกันลง หนึ่งรถหกล้อใหญ่นะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี้นะครับ ก็ขอเชิญชวน มาร่วมบรรยากาศนะครับ สินค้าราคาขาดทุนของตลาดอาริยะที่บ้านลาดเมืองเรือครับ
อีกหนึ่งสินค้าโดนใจในตลาดอาริยะครั้งนี้นะคะ ก็คือภาชนะพลาสติกนั่นเองนะคะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของครัวเรือนต่างๆนะคะ ต้องมีไม่ว่าจะเป็นถังกะละมังนะคะ หรือว่าจะเป็นเก้าอี้จะเป็นตะกร้าสานนะคะ ที่เป็นพลาสติกค่ะ วันนี้บรรยากาศตอนนี้กำลังลงสินค้าโดนใจชนิดนี้กันอยู่นะคะ ทีมงานเนี่ยไม่น้อยเลยค่ะ มีทั้งศิษย์เก่า มีทั้งน้องๆที่ยังเรียนอยู่นะคะในทุกๆบวรแล้วก็ญาติธรรมชาวชุมชนนะคะแล้วก็พี่พี่น้องแพทย์วิถีธรรมด้วยมาช่วยกันลงอย่างเต็มที่เพราะว่าการลงสินค้าเที่ยวนี้นะคะมาถึงสองคันรถพ่วงค่ะยังไม่พอสินค้านี่กองเขาเรียกว่าซ้อนกันเป็นทิวสูงนะคะลงนี่ไม่ใช่แค่ใช้แรงอย่างเดียวนะคะแรงก็ต้องใช้หนักแล้วแต่ต้องใช้ปัญญาด้วยค่ะเพราะว่ามันซ้อนกันสูงมากเราจะค่อยๆทอยสินค้าลงมาออกจากรถพ่วงนั้นยังไงไม่ให้เสียหายนะคะตอนนี้มาร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นการใช้โฟล์คลิฟต์การใช้เชือกค่อยๆถ่ายน้ำหนักแล้วก็ทอยลงมานะคะการต่อแถวส่งสายพานลำเลียงของมีให้เห็นทุกรูปแบบค่ะในการช่วยกันลงสินค้าพลาสติกในวันนี้ ซึ่งมีถังไซส์ขนาด ห้าสิบ สี่สิบเจ็ด ถังน้ำไซส์ สิบหก ไซส์ สิบห้า ก็มีค่ะเรียกว่าโดนใจกันทุกรายการเลยค่ะ
ก็จะว่ายากก็ไม่ยากครับ ง่ายก็ไม่ง่าย ครับ
มันต้องมีเทคนิคอะไรไหมคะ
ก็ต้องมีอยู่ครับ ต้องวางแผนนิดนึงเวลาลงอะไรแบบนี้ครับ ก็จะใช้เชือก ล็อกให้มันช่วยลด ลดแรงกดลงมา
ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับแค่ต้องใช้ความสามารถแล้วก็ ความแข็งแรงด้วยครับผม ก็รู้สึกว่างานก็ง่ายง่ายบ้างยากบ้างครับผม ก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกดีครับผมที่ได้ทำงาน แบบนี้ครับ
ของราคาถูกครับ ต่ำกว่าทุนครับ แล้วก็มีอาหาร ต่ำกว่าทุนครับ ราคาหนึ่งบาทครับ ก็เชิญชวนทุกคนมา ร่วมงานตลาดอาริยะครับ ซื้อของถูกครับ
อย่าลืมนะคะสงกรานต์นี้ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ปักหมุดที่หมู่บ้านราชธานีอโศกนะคะพบกันในตลาดอาริยะค่ะสินค้าราคาที่ไม่เหมือนใครในโลกนะคะเพราะขายต่ำกว่าราคาทุนค่าขนส่งก็ไม่คิดนะคะแรงงานไม่ต้องพูดถึงแรงงานฟรีบริการพี่น้องอย่างเต็มใจและยินดีนะคะอย่าลืมเจอกันตลาดอาริยะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ